ส่วนใหญ่ระยะที่จะต้องโดนฟอกไตก็คือระยะสุดท้ายหรือระยะที่5นะก็หมายความว่าหน้าที่ไตเนี่ยมันทำงานได้น้อยกว่า 15% ละอันนี้คือเราดูจากการเจาะเลือดแต่ถ้าอาการอะไรก็ตามที่เราทำให้ชีวิตประจำวันแล้วมันผิดปกติเรากินไม่ได้เห็นอาหารก็คลื่นไส้เดินไม่ไหวเหนื่อยนอนเป็นหลักซึมกิจวัตรประจำวันลดลงชัดเจนมีความเสี่ยงสูงที่จะต้องโดนการรักษาทดแทนไต อันดับแรกเลยที่อยากจะฝากเลยก็คือว่าคนไข้กับญาติต้องทำใจยอมรับแล้วก็เข้าใจกับตัวโรคไม่ใช่ว่าเราเป็นโชคร้ายอะไรถัดไปเนี่ยคือต้องเตรียมตัวทำเส้นอย่างเส้นเลือดตามปกติเราเนี่ยอันนี้ไว้ฉีดยาไว้ให้น้ำเกลือแต่มันไม่สามารถจะต่อกับเครื่องฟอกได้เครื่องฟอกไตเนี่ยมันก็คล้ายๆตู้ ATM มันเอาเลือดจากเราออกไปไปผ่านเครื่อง เครื่องเนี่ยก็จะเอาของเสียออกปรับเกลือแร่ดึงน้ำส่วนเกินพอเลือดที่เอาของเสียออกก็กลับคืนเข้าตัว ก็จะเป็นวนลูปอย่างเงี้ย4 ชั่วโมงคนไข้อาจจะต้องทำเส้นเพื่อใช้ฟอกไตที่แขนหรือใส่เส้นชั่วคราวที่คอปกติการฟอกไตเนี่ยเฉลี่ยคือ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ มีข้อเสียเลยเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นลักษณะของบวมน้ำเกินสามารถจะน้ำท่วมปอดได้เหนื่อยทรมานถึงเสียชีวิตได้อันนี้ในแง่ของน้ำส่วนเรื่องของเสียเนี่ย ถ้ามันสูงมากๆหลักๆก็คือเบื่ออาหารคลื่นไส้ซึมสับสนนะคะถ้าสูงมากจริงๆอาจจะมีภาวะชักหรือกระตุกทั่วร่างกายได้การฟอกดั้งเดิมจะมีความสามารถในการเอาของเสียออกจำกัดโดยเฉพาะของเสียที่ขนาดใหญ่หน่อยมันจะเอาไม่ออก พวกนี้จะตกค้างในร่างกายเพราะฉะนั้นต่อให้เราฟอกแล้วแต่เป็นการฟอกแบบมาตรฐานเราจะเอาของเสียบางชนิดออกไม่หมดมันก็ยังค้างอยู่ดีก็กระตุ้นเม็ดสีผิวอยู่ดีทำให้ผิวมันคล้ำมากกว่าคนปกติ ออนไลน์ hemodiafiltration เป็นลักษณะการฟอกที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นอาจจะมีกลไกการเอาของเสียออกที่ต่างกับการฟอกดั้งเดิมมันไม่ใช่มีข้อดีเฉพาะเรื่องผิวคล้ำเช่นความเสื่อมของเส้นเลือดการเกิดเส้นเลือดหัวใจอุดตันเส้นเลือดสมองอุดตันเปอร์เซ็นต์คนไข้ที่เกิดเนี่ยจะน้อยกว่าการฟอกดั้งเดิมหรือการฟอกมาตรฐาน ก็คือ 1 เครื่องฟอกเนี่ยคนละเครื่องฟอกกับเครื่องฟอกมาตรฐานราคามันต่างระบบน้ำที่จะใช้กับเครื่องฟอกออนไลน์เนี่ยก็จะมีคุณภาพสูงกว่าการฟอกแบบมาตรฐานพยาบาลที่ดูแล ควรจะต้องเป็นพยาบาลชำนาญการไตเทียมโดยเฉพาะด้วยเหตุปัจจัย 3-4 อย่างเนี่ยทำให้ราคาค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งมันจะสูงขึ้นแต่ถ้าไม่ได้คิดเรื่องค่าใช้จ่ายคนไข้ฟอกเลือดทุกคนสามารถฟอกแบบออนไลน์ได้ ผลการรักษาโดยรวมจะดีกว่าการฟอกมาตรฐาน